สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีมีนหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ วันเขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะหวันแนบลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนผมเปิดไพ่มาแล้วนะคะ ในฝั่งของคุณแล้วก็เขาคนนั้น เรื่องราวสามารถที่จะสอบฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงนี้น้อยอกน้อยใจใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่าเอ่ยไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่5เหรียญน่ะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะมีระยะห่างซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้ หรืออาจจะเป็นบรรยากาศที่ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจไม่ได้หันหน้ามาคุยกัน หรือว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่เนาะคุยเรื่องเดียวกันแต่เข้าใจกันไปเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน หรือว่าเป็นความน้อยใจของเราที่รู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่เนาะไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่คิงถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เหมือนคนที่รู้สึกรักใครสักคนหนึ่งรู้สึกมากๆ แต่ว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราค่อนข้างหนักอกหนักใจ เราก็เลยไม่อยากจะสนใจมากนัก พยายามจะหันหลังไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่น หรือบางท่านอาจจะไปพูดไปคุยไปหลอยคนอื่นแทน หรือไปทำความรู้จักกับคนอื่นๆแทน เพื่อให้เราไม่ได้มาสนใจความรู้สึกของเราที่มีให้กับคนคนนี้มากมายจนเกินไปเนาะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นแค่ภายนอกของเราที่พยายามจะทำแบบนั้นหรือเปล่า แต่ต้องระวังให้ดีนะคะ ว่าสิ่งที่เราเป็นอาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งยิ่งเข้าใจเราผิดไปกันใหญ่นะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ หลายท่านเหมือนคนที่ยังรอคอยโอกาสรอคอยความหวัง แต่ไม่อยากที่จะแสดงออกเยอะเนาะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ขอหนึ่งใบให้คิงถือถ้วยหน่อย คิงถือถ้วยคืออะไรเอ่ย เป็นไพ่คิงถือถ้วยบางทีภาพลักษณ์ของคุณในช่วงนี้อาจจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่าคุณดูค่อนข้างเจ้าชู้ หรือว่าอยากทำอะไรก็ทำนะคะ ก็ต้องระวังให้ดีนะ เหมือนคนที่ดู friendly อัธยาศัยดีหลอยไปเรื่อยนะคะ2เหรียญหวังว่าคุณต้องพยายามเอาตัวรอดจริงๆนั่นแหละ หลายท่านพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่ในจุดที่เราสมดุลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ข้างในใจของเราน่าจะไม่สมดุลเลยนะคะ แต่ภายนอกของเราพยายามแบ่งรับแบ่งสู้เนาะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ มีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก ลงทุนไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรกลับมาหรือเปล่าเนาะ บางท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่ได้หันหน้าเข้าหากันได้คุยกันแต่คุยแล้วก็เหมือนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าเดิมเท่าไหร่ จริงๆบางท่านอาจจะไม่ได้เป็นการที่เราพยายามจะไปคุยกับคนอื่นนะหวานมองว่าอาจจะเป็นการที่เราไม่ได้ไปคุยกับใครหรอกค่ะเราก็คุยกับคนนี้ เราทำเป็นหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเหมือนเราไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรแต่ข้างในของเราอาจจะชอกช้ำระกำใจอยู่ก็ได้เนาะทีนี้ไพ่พลังงานภาพรวมที่เหลือมีไพ่2ถ้วยนะคะ Strength แล้วก็10ไม้เท้ามีไพ่10ไม้เท้าเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณหลายท่านในช่วงที่ผ่านมาน่าจะค่อนข้างหนักอกหนักใจกับอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกเหมือนเราต้องแบกอยู่คนเดียวเป็นความหนักอกหนักใจเป็นความรู้สึกเหมือนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ก็ได้ เราอาจจะเลือกแบกมันไว้โดยที่ไม่ได้บอกกับใครอาจจะรู้สึกว่าพูดกับใครไม่ได้เลยหรืออาจจะเป็นตัวของเราที่สุดท้ายแล้วก็ไม่บอกดีกว่าเลือกที่จะแบกมันไปแบบนั้นเนาะขอนึกไว้สิไม้เท้าดีกว่าว่าคุณหนักใจอะไรมากมายนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกทรมานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วนะแต่ว่า ก็ทำได้แค่ประคับประคองเลี้ยงสถานการณ์ไปเรื่อยๆเนาะ9ดาบค่อนข้างเครียดนะคะมันหาทางออกไม่ได้5ถ้วยมันไม่เป็นแบบที่คิดใช่ไหมเอ่ยบางท่านเหมือนมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ จริงๆแล้วเป็นไพ่5ถ้วยมันไม่ได้แย่ซะทีเดียวขนาดนั้นแต่ว่าคุณอาจจะเหมือน1โฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์สิ่งดีก็เลยถูกลดทอนลงไปหรือ2คนรักของคุณน่ะเขาเหมือนโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณจะพูดหรือทำอะไรก็แล้วแต่เขาไม่เห็นสิ่งดีๆในตัวของคุณเลยหรือไม่เห็นสิ่งดีๆในความสัมพันธ์เลยก็เลยทำให้คุณค่อนข้างเครียดและหนักใจเนาะบางท่านอาจจะเหมือนคนที่ยังโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วพังไปแล้วหรือว่าเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ บางท่านในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็น่าจะมีสิ่งหรือว่าคนที่เรายังจดจ่ออยู่เนาะทีนี้ปัจจุบันมีไพ่2ถ้วยกับไพ่ Strength นะคะหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับตัวของคุณหลายๆอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติศาสนาวัฒนธรรมอารมณ์อายุภาษานะคะหรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างต่างแต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะเหมือนยังมีแรงดูดซึ่งกันและกันหรือบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะหวั่นว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยากลำบากแหละค่ะคุณรู้ดีว่ามันยากมากๆกับการที่จะดิวกับคนคนนี้หรือว่าการที่จะดิวกับความสัมพันธ์นี้แต่ว่าก็รักเขาอะเป็นไพ่สองถ้วย ไอ้ส่วนที่เข้ากันได้ดีก็เข้ากันได้ดีนะคะแต่ไอ้ส่วนที่มันรู้สึกยากแล้วก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้อันนั้นก็น่าจะมหาโหดเหมือนกันเนาะ เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเหมือนคนที่ค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะสิ่งที่คุณต้องการเขาก็อาจจะเหมือนเขามี จุดยืนของเขาอยู่แล้วอะสิ่งที่คุณทำได้คือการรับมือกับเขาแล้วก็ ใช้ไม้อ่อนกับเขาไปเรื่อยๆหวานมองว่าชาวราศีมีนลัคนามีหลายๆท่านอยู่ในจุดที่เราพยายามจะ ประคับประคองสถานการณ์ความสัมพันธ์อะ ถึงแม้ว่าใจของเรามันจะรู้สึกแย่หรือว่าทรมานแค่ไหนแต่เหมือนเราพยายามจะทำให้หน้าฉากมันสวยที่สุด โดยที่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่รู้ว่าเรากำลังรู้สึกแย่อย่างจัดเต็มขนาดนั้นก็ได้นะคะ อ่ะไปดูเขาละกันเนาะเขาเป็นยังไงบ้างเขาได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในช่วงนี้เขาอาจจะดูค่อนข้างลุกลี้ลุกลนนะคะเหมือนคนที่อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ต้องหาอะไรทำเนาะหรืออาจจะไม่ค่อยว่างจริงๆนั่นแหละหรือในขณะเดียวกันก็อาจจะต้องเดินทางบ่อยก็ได้นะคะอาจจะมีจุดที่รู้สึกมี passion กับอะไรสักอย่างหนึ่งมากๆไพ่ใต้สำรับขึ้น10ดาบ น่าจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นในฝั่งของเขาเดี๋ยวขอหนึ่งไม้ให้อัศวินถือไม้เท้าหน่อยอัศวินถือไม้เท้าคืออะไรเอ่ย10ไม้เท้านะคะ โอเค หนึ่งคือช่วงนี้เขาอาจจะงานหนักและภาระเยอะต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนาะ ก็เลยดูไม่ค่อยว่างเท่าไหร่หรือสอง มันมีสถานการณ์ที่ยากลำบากที่เขารู้สึกว่า ไม่น่าจะแก้ไขได้เพราะไพ่ใต้สำรับเมื่อกี้เป็น10ดาบมันเป็นลักษณะของปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน มันอาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัวหรืออาจจะทีเดียว10ดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งไปแล้วรู้สึกว่าการที่จะทำให้มันดีขึ้นน่ะมันค่อนข้างยากแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเหมือนวิ่งเต้นนะคะ พยายามทำให้รู้ว่าฉันกำลังทำอยู่นะแต่มันก็ยากจริงๆซึ่งไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่9เหรียญน่ะ ว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาจะกระตือรือร้นในการทำในตอนเนี้ย มันมาจากความ เขาเรียกว่าอะไรความพยายามทั้งหมดที่เขามีไหม จริงๆจากไพ่ต้องพูดตามตรงว่าเหมือนจะพยายามทั้งหมดที่มีแต่จริงๆแล้วมันเหมือน แค่ส่วนหนึ่ง ถ้าพยายามจริงๆได้มากกว่านี้เพราะว่าจากไพ่เหมือนเขาพยายามทำแต่ก็ทำไม่ได้มันได้แค่นี้จริงๆแต่ว่าไพ่ความรู้สึกใจขึ้น9เหรียญมันเหมือนมีส่วนหนึ่งความคิดอย่างหนึ่งเข้ามาค้านว่า มันได้แค่นี้แหละมันเป็นแค่นี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ2ก็คือว่าตอนนี้ความรู้สึกลึกๆในใจของเขาอาจจะมีความคิดถึง อยากพูดอยากคุยอยากพบอยากเจอนะคะแต่ว่าพยายามที่จะซ่อนมันเอาไว้แต่ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าน่าจะเหมือนซ่อนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็มีไพ่10ไม้เท้าเข้ามาด้วยมันเป็นความหนักอกหนักใจที่เขากำลังแบกรับอยู่อะค่ะคือในกรณีของเขาอะมองว่ามันเป็นไปได้หลายอย่างเหมือนกันคือ1อาจจะเป็นสิ่งที่เขาสมมุติถ้าคุณพยายามถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันแล้วคุณพยายามจะพุชให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เขาน่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าเขาอะทำไม่ได้หรอก มันทำได้แค่นี้สุดแค่นี้แต่ว่าเขาจะเหมือนแบบพยายามทำพยายามทำเหมือนแบบเฮ้ยฉันก็พยายามอยู่นี่ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนลึกในใจมันเหมือนทุกอย่างมันมีเส้นกั้นอยู่แล้วอะว่ามันไปได้แค่ไหนหรือว่าทำได้แค่ไหนนึกออกไหมคะแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าไม่ได้คุยกันมานานสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะมีความคิดถึงมีความปรารถนามีความโหยหาอยู่ในนั้นอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายพยายามจะซ่อนเอาไว้แต่ว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าอาจจะมีการแสดงออกในรูปแบบต่างๆอาจจะเช่น1พยายามส่งสัญญาณมาหรือ2ก็คือเลือกที่จะหักเลี้ยวไปทำอย่างอื่นแทนทำตัวให้ไม่ว่างเข้าไว้ในช่วงเวลานี้เนาะทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่ The Tower 9ไม้เท้าแล้วก็ The World นะคะมีไพ่ The World เข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาบางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลเนาะหรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาใครสักคนหนึ่งอาจจะมีการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะคะ The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้ายบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไปในช่วงที่ผ่านมาเขาน่าจะรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะอาจจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ที่มันอิ่มตัวแล้วก็ได้หรืออาจจะเป็น อะไรหลายๆอย่างที่มันเต็มที่อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ The World ของเขาก่อนว่า The World ของเขาคืออะไรเนาะ10 ดาบเห็นไหม ถ้ามีการจบกันมันอาจจะเป็นการจบที่เขารู้สึกว่ามันก็เต็มที่แล้วหรือถ้าเป็นความเจ็บปวดก็เป็นความเจ็บปวดที่มันไปสู่จุดที่เต็มที่แล้ว เป็นสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามันแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ จากอดีตมาจนถึงปัจจุบันคิดว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่6ถ้วยนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสิ่งเก่าๆเรื่องเก่าๆ ถ้าตอนนี้เขามีความสัมพันธ์ที่เริ่มใหม่อ่ะบางทีสิ่งเก่าเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่มันจบแล้วไม่สามารถจะขุดขึ้นมาได้อีกแล้วก็ได้นะ อาจจะมีความคิดถึงหลงเหลืออยู่บ้างแต่ว่า ก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะปลุกให้ฟื้นคืนชีพสำหรับเขาอะนะคะ ถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาเจอกันแล้วรู้สึกว่าเขายังหลงเหลือร่องรอยกับบรรยากาศเก่าๆเขาอยู่ก็อาจจะต้องให้เวลาเขานิดนึงเนาะแต่ถ้าคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันมีปัญหาที่ยืดเยื้อกันมายาวนานอะ หวานมองว่าน่าจะเหนื่อยใจด้วยกันทั้งคู่เขาเองน่าจะรู้สึกว่าการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นมันก็ค่อนข้างยากมากๆเหมือนกัน ทีนี้มีไพ่ The Tower กับไพ่9ไม้เท้าด้วยความสัมพันธ์นี้ต่อให้มันจะมีความยับเยินหรือย่ำแย่แค่ไหนเขาก็ยังไม่สามารถจะปล่อยได้นะคะยังมีความต้องการอยู่อาจจะมีความหวังลึกๆว่าจะสามารถเติบโตได้หรือว่าสามารถที่จะไปต่อได้แต่ว่ามันมีไพ่ The Tower นะคะถ้าเคยถล่มกันมาแล้วก็อาจจะยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่เนาะในตอนนี้แต่ถ้ายังไม่เคยถล่มกันแน่นอนค่ะว่ามันเป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ จริงๆแล้วหวานมองว่าบางท่านถ้ามีประเด็นกันอยู่นะคะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสแล้วรู้สึกว่าเขาจะมีคนอื่นไหมมีตัวเลือกทางเลือกไหมจริงๆแล้วไพ่ขึ้นมาเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเขาก็ยังต้องการความสัมพันธ์ที่ผุๆพังๆของเขาอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความหนักอกหนักใจที่ไม่รู้ว่ามันจะต้องแบกไปอีกนานแค่ไหนก็เถอะเนาะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณดีกว่าค่ะว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณบ้างนะ เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้เนาะ Judgment นะคะมีไพ่ Judgment เข้ามาน่ะ เหมือนอยากจะปลุกบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปแล้วตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งนะคะที่เคยบล็อกกันปิดกั้นกันปิดใจต่อกันก็อยากที่จะได้รับอิสรภาพได้รับการปลดปล่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้รู้สึกอึดอัดก็คือเหมือนแบบอยากจะให้มันแบบ โล่งโปร่งสบายสักทีอะไรแบบเนี้ย เด็กถือไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมกุมเมถุนเนาะหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่าหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยหรือเปล่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยแล้วคุณอยากจะเปิดเผย เขาน่าจะ ไม่พร้อมไหมอะ เหมือนเขาน่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าเขาจะพยายามให้มันเป็นไปได้แต่ว่าเขาน่าจะรู้อยู่แก่ใจว่ามันจะต้องเป็นยังไง ก็เลยดูเหนื่อยใจ หรือบางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วอยากจะ up level ความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ อัศวินถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกัน เขาเหมือนจะฟังคุณแต่เขาก็เหมือนคนที่มีความคิด ที่แน่วแน่อยู่แล้วเนาะ สิ่งที่คุณพูดกับเขาเขาอาจจะไม่ได้โต้เถียงโต้แย้งหรืออะไรเลยนะคะแต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้แบบ คล้อยตาม หรือออห่อหมกหรือทำให้ขนาดนั้น เพราะว่ากับความรู้สึกที่มีเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ถ้าคุณกับเขาดีลกันมีความสัมพันธ์ต่อกันน่ะ ถ้าเขาเคยรักคุณเขาก็ยังรักอยู่นะคะไพ่คิงถือดาบเป็นไพ่ของคนที่รักใครรักจริงรักแล้วก็รักเลยแหละแต่อาจจะไม่ค่อยมีความหวานมีความอ่อนโยนมีความแบบโรแมนติกอะไรมากมายไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะด้วยก็คือ3คำจบนะก็คือตามนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่าพูดยืดเยื้ออะไรมากมาย ซึ่งมันมีไพ่อัศวินถือเหรียญเข้ามาด้วยในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันมองว่าเขาก็อาจจะ รับฟังแต่ถ้าถามว่าเขาจะทำให้ไหม มันอาจจะต้องอยู่ในเงื่อนไขของเขาเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญเป็นลักษณะคนที่ ต้องตาม ที่ตัวเองคิดอะค่ะถ้ามองว่ามันเป็นไปได้คือเป็นไปได้ถ้ามองว่าเป็นไปไม่ได้ก็คือเป็นไปไม่ได้สำหรับเขา งงไหมเอ่ย น่าจะไม่งงนะ ถ้างงเดี๋ยวลองย้อนดูนิดนึงนะคะ เพราะหวานมองว่า คือต้องบอกก่อนเป็นการอ่านโดยรวมเนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถอ่านในแบบเดียวได้นะคะ เพราะไพ่ใบหนึ่งความหมายมันเยอะมากเลย ก็ดูแล้วกันว่าอะไรมันใกล้เคียงกับเรามากที่สุดเนาะ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ จริงๆแล้วเขาก็มีความจริงจังกับคุณเหมือนกัน มีความหนักแน่น มีความมั่นคง แต่อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ หรืออาจจะ ไม่ได้รีบร้อนมากนักนะคะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ ขอหนึ่งใบให้อัศวินถือเหรียญหน่อย อัศวินถือเหรียญคืออะไรเอ่ย เขาน่าจะต้องการอะไรที่เขารู้สึกมั่นคงและปลอดภัยนะคะ บางอย่างถ้าเขา รู้สึกว่าเขาไม่ชัวร์เขาก็ไม่พูดดีกว่า6ถ้วยค่ะ มีไพ่6ถ้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าที่เข้ามาเป็นปัจจัยในชีวิตในความสัมพันธ์ในความรู้สึกที่มีต่อคุณ10ถ้วย อาจจะเป็นคนในครอบครัวด้วยนะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคู่มีเจ้าของหรือเคยมีคู่เคยมีเจ้าของเคยแต่งงานมาก่อนก็ได้นะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่8ไม้เท้า ทำให้รู้สึกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์หรือการติดต่อสื่อสารกันหรือการ up level หรือการ อะไรก็แล้วแต่ในการที่จะ connect ต่อไปอ่ะค่อนข้างยากนะคะในความรู้สึกที่มี มันมีปัจจัยอยู่ค่ะมันมีปัจจัยอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาไม่รู้เลยว่า ตอนนี้เขาควรทำอะไรบางทีสิ่งที่คุณนำเสนอเขาไปมันเหมือนลอยอยู่ในอากาศอยู่แบบนั้นน่ะจะรับก็ไม่รับจะปฏิเสธก็ไม่ใช่ แล้วก็ไม่มีทางออกไม่มีคำตอบนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างสิ่งที่อยู่ในใจของเขาลึกๆกันนะ เขาก็มีความฝันและความปรารถนาหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะเขาขอโทษจริงๆ เขาน่าจะรับรู้แหละในสิ่งที่คุณต้องการ แต่เขาก็เสียใจนะคะเสียใจ เพราะว่า มันมีปัจจัยอื่นๆนะคะคนหลายคน อะไรหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ซึ่งเขามองว่าเราก็ต้องมองเห็นผู้คนเหล่านั้นด้วยนะคะ เมื่อทุกอย่างมาเดินมาถึงทางแยกเขาอยากจะให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ ว่าคุณกับเขาว่าเจอกันที่ไหน เหมือนจุดเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง แล้วก็ ในตอนนี้เขาอาจจะ ไม่สามารถที่จะเผชิญหน้ากับคุณตรงๆได้นะ คือหวานรู้สึกว่าเขามีจุดหนึ่งที่เขารู้สึกแบบ คือบางท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่เขาเหมือนพยายามเลี่ยงคุณ หรือ ไม่เต็มร้อยกับคุณน่ะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนเขาแบบกระอักกระอ่วนในใจ อาจจะรู้สึกผิดกับคุณอยู่นะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะตอบสนองทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการได้ขนาดนั้น แอบรู้สึกแย่เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าให้เวลาเขานิดนึงนะคะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เคยรู้สึกแย่แบบนี้มาก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวขอนึงมาให้ judgment หน่อยค่ะ judgment คืออะไรเอ่ย สองถ้วยนะคะ Magician หลายท่านน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะต้องการให้มัน ชัดเจนกว่านี้ หรือว่าโล่งโปร่งสบายกว่านี้นะคะ อยากจะรู้สึกถึงความรู้สึกแบบคนรักกันมากกว่านี้ เป็นไพ่สองถ้วยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกตกหลุมรักเขา ซึ่งเขาก็รู้นะว่าคุณต้องการอะไร แต่ว่า อย่างที่แบบบอกนะคะว่า สมมติว่าทางมันเป็นอย่างเงี้ย ทางมันคือสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม จุดหนึ่งที่คุณต้องการคืออยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ คุณต้องการให้เขาเดินมาหาคุณตรงนี้ แต่ว่าสำหรับเขาอะ เส้นมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขามาก็คือมาได้เท่านี้ รู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถที่จะเป็นแบบเนี้ย แบบที่คุณต้องการได้ นึกออกไหม ก็คือจะค้างอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบ เขาอาจจะมีจุดที่เขาแบบกระวนกระวายตะบี้ตะบันที่จะทำ แต่เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าประตูมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ประตูมันเป็นกำแพงอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นเส้นที่ขีดกั้นอยู่ตรงนี้ เหมือนเขารู้อยู่แล้วเป็นแบบนั้นเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูแนวโน้มค่ะว่าความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง จริงๆเขาเองก็รู้สึกแย่นะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่ เขาขอโทษจริงๆ เขาก็เสียใจเหมือนกันเนาะ8ดาบค่ะ หลายท่านในช่วงนี้อาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นทางความรู้สึก ได้เจอกัน ได้คุยกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์อยู่เนาะ หลายท่านอาจจะมีช่วงเวลาที่ทำให้รู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ว่ามีไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมา ต้องระมัดระวังบางที อาจจะคิดลบแล้วก็จิตตกไปเองเนาะ เพราะว่าจากหน้าไพ่ที่ปรากฏสถานการณ์ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่เป็นเราเลือกที่จะขังตัวเองอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น หรือว่าในความคิดนั้นก็เลยทำให้เราไม่เห็นทางออกนะคะ 5ถ้วยค่ะ มันมีความรู้สึกแย่นะคะ หลายท่านอาจจะยังรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ไม่เป็นแบบที่คิด สิ่งที่ไม่เป็นแบบที่เราหวังเอาไว้ แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะคะว่านอกจากเรื่องแย่ๆแล้วอ่ะ มันยังมีเรื่องดีๆอยู่ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นหาให้เจอเนาะ อย่าไปโฟกัสแต่ด้านลบๆอย่างเดียวนะคะ มันเสียเวลาชีวิตนะ The Tower ค่ะ โอ้ระมัดระวังการทะเลาะกันถล่มกันเอาไว้ด้วยนะคะ บางท่านถ้าเคยถล่มกันมาแล้วในช่วงนี้ก็อาจจะยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่ แต่ถ้าไม่เคยถล่มกันก็อาจจะเป็นบรรยากาศในช่วงที่ต้องระวังให้ดีเนาะ มันเป็นลักษณะของการที่รากฐานความสัมพันธ์ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ 9 ถ้วย 9 เหรียญนะคะ มันมีจุดอ่อนไหวอยู่ แต่ก็ยิ้ม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณไหมเนี่ย ขอไปเพิ่มอีกค่ะว่าแนวโน้มเป็นยังไงอีกเอ่ย มันไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นนะคะ แต่ว่า ก็ต้องรับมันไป เพราะอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ คนที่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้แปลว่า ไม่รู้ไม่ชี้จริงๆหรอกนะคะ The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากลุ่มนะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิงนะคะ เป็นนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงเนาะ ตามมาด้วย Chariot นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างนักบินนักแข่งรถวิศวกรหรือคนที่ชอบความเร็ว หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้ High Priestess นะคะ หลายท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยในช่วงนี้ก็อาจจะยังเป็นในรูปแบบนั้นอยู่เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่สามารถ ฉายแสงได้มากนักนะคะ เป็นได้ทุกอย่างเลย เป็นที่ปรึกษา เป็นคนรู้ใจ เป็นคนที่ห่วงหา อาวรณ์ห่วงหาอะไรกัน แต่ว่าก็ยังต้องอยู่ในมุมนี้อยู่เนาะ Magician ค่ะ อาจจะยังมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นอยู่นะคะ ในวงจรความสัมพันธ์นี้ โอเค แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหวานมองว่า ถ้าในเรื่องของความรู้สึกอาจจะไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ยังสามารถที่จะ connect กันต่อไปได้นะคะหวานรู้สึกว่ามันยังไปได้เรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันก็เหมือนครึ่งๆกลางๆ ยังไม่ได้ เต็มอย่างที่ใจต้องการขนาดนั้นเนาะอ่ะดูคำแนะนำแล้วกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Very soon นะคะ เร็วๆนี้ค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาคลุมเครือมีโอกาสที่จะคลี่คลายได้นะ Flirt นะคะ ถ้ามันทำได้แค่นั้นก็ทำได้แค่นั้นไปก่อน การคุยการจีบการเย้าการสร้างบรรยากาศให้มันโรแมนติก ก็ดีกว่าการทำให้มันตึงเครียดเนาะ Let's go controversial นะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่สามารถจะควบคุมได้ เราอาจจะต้องปล่อยไป แล้วปล่อยโชคชะตาเขาจัดการ ก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ ก็สร้างบรรยากาศระหว่างเรากับเขาให้มันดีดีกว่าค่ะ เพราะว่าบางอย่างที่มันเป็นปัจจัยเป็นเงื่อนไขยังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ก็ อย่างที่หวานบอกนะอย่าไปเสียเวลาโฟกัสที่มันขนาดนั้นเนาะ ถ้าตอนนี้ตรงนี้คือความสุขของคุณอยู่นะคะ ถ้าตรงนี้คือความสุขก็มีความสุขไป แล้วอะไรที่มันยังไม่สามารถก็ ปล่อยให้มันผ่านไป แต่ถ้าตรงนี้มันไม่ใช่ความสุขแล้วนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ playfulness นะคะ ปล่อยใจสบายๆแล้วกันค่ะในตอนนี้ทำตัวขี้เล่นสนุกสนานเข้าไว้นะคะ จะได้ทำให้บรรยากาศระหว่างคุณกับเขาดีขึ้นเนาะไพ่ใต้สองเป็นไพ่ deception นะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะกำลังใส่หน้ากากในความสัมพันธ์นี้อยู่ การใส่หน้ากากในที่นี้อาจจะเป็นการคิดดี แต่ว่า ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะเป็นการคิดไม่ดีแต่แกล้งทำเป็นดีก็ได้ ซึ่งในวงจรนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นการที่ข้างหน้าเบิกบานเต็มที่เหมือนไม่มีอะไรเลย แต่ข้างในน่าจะร้าวรานและคิดเยอะคิดมากด้วยกันทั้งคู่นะคะ ถ้าจากหน้าไพ่ที่ปรากฏเนาะ โอเคค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ หลายท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสอบฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย